สวัสดีท่านผู้ชมมา เราก็จะทำการต่อก๊อกน้ำนะพี่น้องเอ้ย เราจะต่อก๊อกน้ำ ของดีนะนี่เด็กอันมิเตอร์น้ำนี่ ยี่ห้อซันวาซันวาวบ่ ก๊อกน้ำอย่างดีคุณภาพ นี่ทุกท่านของดีเลยนะ นี่เห็นไหมเขายังไม่ได้แกะไอตัว ปิด มิเตอร์มันเขายังมีมีไอตัวนี้มาอยู่ ของยี่ห้อเลย ใช้ของดี ทองเหลืองอย่างดีสนิมไม่กิน
น่าที่น่าจะซุ่มนะคือต่อ
ฮะ
ท่อเขาบ่
อันนี้ท่อ
มันซิ
ท่อของเขาบ่
เออคอดคอดเห็น น้ำ
อืมสั่งเขาของเขา
นี่มัน
อยากเขาให้เขามาเบิ่งเอา
ซึมเลย
ให้เขาเบิ่งเอาเองของเขา
เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ขุดถึงมันเนาะ
อืม
สามหุน เดี๋ยวมิเตอร์นะให้เข้ามาต่อให้นะท่าน เดี๋ยวเราต่อผิดพลาด มิเตอร์
มิเตอร์กันให้เขาจ้ำเข้าให้เรา
เขาจะเป็นคนต่อมิเตอร์นะ เออส่วนเราจะเป็นคนต่อก๊อกน้ำไว้ เดี๋ยวจะทำก๊อกน้ำ อืม ต่อก๊อกน้ำก่อน แล้วแล้วเนาะตรงนั้น กาวที่ผมใช้ก็เป็นกาวท่อน้ำไทยนะทุกท่าน ถ้าเราไม่ใช้ท่อน้ำไทยเนี่ยใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยเราไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเราเคยใช้แล้วยี่ห้ออื่น มันไม่ถึงปีมันหลุดนะพี่น้องเอ้ย ท่อน้ำไทยนี่คือทนที่สุดแล้ว เป็นกาวแบบคุณภาพ กาวยี่ห้อดีมีคุณภาพ ก่อนที่จะไปขอน้ำเนี่ยต้องทำระบบน้ำของตัวเองให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน ค่อยไปทำเรื่องขอ อะ จะขอได้บ่ได้เฮ็ดเอาไว้ก่อนคือจังขอไฟฟ้าล่ะ ลักษณะเดียวกันกับขอไฟฟ้า เราต้องเคลียร์ ระบบน้ำให้มันได้ก่อน เราค่อยไปขอ เดี๋ยวเขาก็จะตรวจดูว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งเรื่องระบบน้ำนี่เป็นเรื่องอะไรที่เบสิกมาก ต่อจังไดก็ผ่านพี่น้อง <laughs> เพราะมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรอบต.บ้านเราเอง นะไม่ผ่านก็ เดี๋ยวให้พ่อไปเคลียร์ มันไม่มีอะไรหรอกแค่ต่อก๊อกน้ำอะไรให้ได้แล้วก็โอเค ไม่มีอะไรมากมาย บ้านลุงศาสตร์เนี่ยเป็นบ้านหลังแรกเลยที่อยู่ติดกับแท่งน้ำประปาแต่ไม่มีน้ำใช้ คือบ่ไปขอน้ำใช้บ่บ่มีเงินซื้อก๊อกน้ำบ่ โอ้แมนอยู่เพราะว่าซื้ออันนี้มาเมื่อนี้นี่หมดไปเกือบพันบ่ได้เลยเด้นี่นะ นี่นะ
มิเตอร์และแพงกว่า
เออมิเตอร์ สี่ร้อยเท่าไหร่บุ สี่ร้อยหรือว่าห้าร้อยบุลืมเนาะ มิเตอร์แพง เอายี่ห้อบ่ดีก็เดี๋ยวค่าน้ำแพงอีก อันนี้เป็นยี่ห้อที่เขาใช้มาตรฐาน มิเตอร์ก็สำคัญนะพี่น้องเอ้ยถ้าเอายี่ห้อไม่ดีมันก็ใช้ได้ไม่นาน นะอันนี้มันเป็นทองแดง สนิมบ่กินอยู่ได้ดน ดูอยู่พุ่นละจนเฒ่าพุ่นละ แล้วก๊อกน้ำที่ใช้นี่ก็เป็นก๊อกน้ำ ซันวาว ซันวา นะเขาเอิ่นว่าซันวาหรือซันวาวอย่างบุ้ง ก๊อกน้ำยี่ห้อซันวา อืม โอเค ก๊อกน้ำได้แล้ว บาดทีนี้ เฮาสิ ต่อเข้าหาก๊อกน้ำเด้ ก๊อกน้ำก็เอาอย่างดีนะเอาอันที่มันเสียบสายยางได้ นะทุกท่านบ่ได้เอาของบ่ดีได้เดี๋ยวนี้ มีแต่ของดีหมด
เฮ้ยอาทางด้วยนะ เดอะก็เลิกถึงเดอะคออะไรอ่ะ
เดอะตั้งกระเตกเนี่ยนะ
อะไรอันเดอะเด็กโจรให้ปิดอันปันดุก
ฮะ
อืมอันนี้ดอก
อามีดอกตัวละโน
ยัด
ตัวล่างก็
ตัวละตัวหาบุตร
ลดละ
ตัวละอันตั้งอันอันต้องจะลัก
ส่วนตัวแหละ เดอะรุกโน
เอออันต้องจะลักตัว
แล้วไปเดอะรุกเดอะรุกเนี่ย ปืนกระแตกละ
อืม
เคสเดียวกันกับลุงศาสตร์กับลุงเลื่อนนะพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำบ่มีไฟตั้งแต่ที่แรกโชคดีอันพยาบาลเพิ่นเอาไฟเข้าให้ สั่นก็บ่มีหัดไฟพุ่นละ มีน้ำบัดนี้ก็คือสิได้อาบน้ำล้างถ้วยล้างจานอยู่ได้เนาะ เออใครแน่ได้บัดนี้ได้มีน้ำแล้วก็ได้
เยอะมีหาน้ำอาบนะครับ
เอออาบน้ำอาบหยังก็สบายได้บัดนี้เนาะ
ครับยามนี้มัน
มี
ยังเคยยามนั่นเด้นี่ยามแรงนะ
หน้าแล้งบัดบัดยามหน้าแล้งได้ไปอาบน้ำไสบัดนี้
ฝ้ายคนอยู่กันนะ
มันยังมีน้ำอยู่บ่แต่มันสิขุ่นแน่จังน้อยเนาะ
ครับมันมีน้ำมันน้ำเป็นบ่อจังซี่แหละ
อืม
น้ำมันออกบ่อจังซี่ บางที่ที่มันลึกมันก็สิมีน้ำบ่อ
อืม
เป็นน้ำหิน
นี่ทุกท่านความลำบากเนาะคันมีน้ำมีหยังก็โอ้คักแล้ว มันบ่พอเก็บเงินมัดขอน้ำขอไฟบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าจังได
มัน
หาเงินบ่หาเงินนี่บ่ได้พอพันจักเทื่อบ่
มัน บ่ได้เลยครับอยู่ในบ้านเฮาเนาะเฮาบ่ได้มีงานเนาะ
โอ้ เต็มที่ได้เงินแต่ละเทื่อก็
พอได้ได้ซื้อข้าวสารเท่านั้นแหละ
พอได้ซื้อข้าวสารเออบ่ได้เป็นพันนี่ยังบ่บ่มีโอกาสได้เก็บฮอดพัน
อืมอย่างสูงสุดก็ เจ็ดเป็นร้อยพอได้ซื้อข้าวสารไปกระสอบ มีเท่านั้นละ
อ๋อสูงสุดได้เจ็ดเป็นร้อยมีเงินหลายสุดนะ เออ
บางทีก็บ่มีบางทีก็
ตอนนี้ได้มีจักบาทตอนนี้นะ
บ่มีผลพลาด
บ่มีพอบาทเลยตอนนี้นะ <laughs> โอ้ยตอนนี้บ่มีพอบาทพี่น้องเอ้ย เออ เอา ตอนนี้เพิ่นบ่มีพอบาทเพิ่นว่า โอเคครับทุกท่านนะเดี๋ยวต่อก๊อกน้ำต่อก๊อกอะไรเสร็จแล้วก็ รอทางการประปาเพิ่นมา เดี๋ยวไปขอนะทุกท่านฝากไว้ตอนนี้ สวัสดีครับ